น้องแอลนะฮะวันนี้น้องแอลกลับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย นะครับผ่านมาแล้วประมาณสักสิบกว่าปีนะเรื่องของแค้นตายโหง โอ้ยน่าฟังน้องแอลมาทีไรนี่แต่ละเรื่องนี่โหดๆทั้งนั้นนะครูฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับน้องแอล
สวัสดีครับพี่เก่ง
งั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่าไปเรื่อยๆแอลพี่มีเวลาจนถึงเที่ยงคืนอ่ะคืนนี้นะครับค่อยๆเล่ากันไปไม่รีบนะ
ผม
นะ
ครับได้
ประสบการณ์ที่เพื่อนคนนี้ไปเจอมาเพื่อนคนนี้สนิทกันมากไหม
คือไม่ใช่เพื่อนครับเป็นพี่ที่ทำงาน
เป็นพี่ที่ทำงานนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
อยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าคนละอำเภอ
เออพี่คนนี้เขาอยู่อำเภออะไร
เขาอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
ทุ่งเสลี่ยมก็โอ้โหออกไปไกลเหมือนกันนะนะฮะ
ครับ
เออเออเออ เขาไปเจออะไรมาที่โรงเรียนแห่งนี้ครับแค้นตายโหงที่ว่าครับแอล
ครับคือเรื่องนี้ครับพี่เก่งมันเป็นเรื่องที่พี่โอ
อืม
ซึ่งพี่โอเนี่ยเป็นพี่ที่ทำงานเขาเล่าให้ผมฟังครับ
ครับ
ครับเขาเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบเกือบยี่สิบปีมาแล้วครับ
อืม
ฮะพี่โอก็เล่าว่าตอนที่พี่โออ่ะเขาเรียนอยู่ที่ชั้นมสามใช่ไหมครับ
อืม
ครับ ในห้องของพี่โออ่ะก็มีนักเรียนอยู่ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบคนนะครับ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าอยู่มสามอะครับมันก็ยังแบบไม่โตเท่าไหร่ก็ยังแบบเป็นเด็กๆอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่ามันก็จะมีการแกล้งกัน ครับเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เช่นแบบว่าเอารองเท้าไปซ่อนแบบเมื่อก่อนเขาบังคับให้ตัดหัวเขียงใช่ไหมครับมันก็จะมีการตีหัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็ฉีกหนังสือเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่พี่โอเห็นว่าถูกแกล้งบ่อยที่สุดอ่ะ เป็นจ๊อบครับ
จบอืม
ใช่ครับเพราะว่าจ๊อบเนี่ยเขาแบบว่าเป็นเด็กใส่แว่นท่าทางแบบหยิ่มๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสู้คนด้วย
อืมอืม อืม
ครับก็เลยแบบว่าจะเป็นที่หมายปองของเพื่อนๆในห้อง
อืม
ว่าจะแกล้งใครก็แกล้งคนนี้ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมมันดูสู้ไม่ได้ที่สุดแล้วอืม
อ่าใช่ครับ
ครับ
ซึ่งคนที่แกล้งจ๊อบแบบบ่อยที่สุดก็คือนิว
อืม
ครับซึ่งตัวพี่โอเองอ่ะเขาก็สงสัยก็เลยไปถามนิวว่าเออถามจริงอ่ะทำไมต้องไปแกล้งไอ้เจ้าจ๊อบมันด้วย
อืม
นิวมันก็ตอบพี่โอมาว่าเนี่ยที่ต้องแกล้งจ๊อบอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบว่า ทำให้คนอื่นในห้องเห็นว่าตัวเขาอ่ะเจ๋งอะไรเงี้ยแบบเออมีอำนาจนะอะไรเงี้ยประมาณในความคิดแบบแบบเด็กๆอะครับประมาณ
โชว์พาวเออ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อืม
ครับจนมีอยู่วันหนึ่งนะครับตอนนั้นมันใกล้พักเที่ยงนะครับ
ครับ
นิวกับเพื่อนนะครับเขาก็ไปจับจ๊อบอะถอดกางเกงแล้วก็เอากางเกงไปโยนใส่กลุ่มผู้หญิง
โอ้
ครับ คอกางเกงแต่ว่ามันไปตกกลางวงผู้หญิงผู้หญิงเขาก็โวยวายกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะจ๊อบอะมันร้องไห้เลยนะครับ
ครับ
พี่โอก็แปลกใจเพราะว่าปกติอ่ะจ๊อบอ่ะมันโดนแกล้งประจำอยู่แล้ว
อืม
แต่พี่โอเขาก็ไม่เคยเห็นจ๊อบมันร้องไห้มาสักที
อืม
จนมีครั้งเนี้ยครับแบบว่ามันร้องไห้ออกมาเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ในใจครับพี่โอเขาก็คิดว่าเออสิ่งที่นิวมันทำอ่ะมันก็เกินไปจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับจ๊อบอ่ะเขาก็ต้องใส่กางเกงในตัวเดียวครับเดินไปหยิบกางเกงที่อยู่กลางห้องนะครับ
ครับ
ท่ามกลางสายตาของเพื่อนๆในห้องที่มองดูครับ
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นสายตาที่มองด้วยความสงสารหรือว่ามองด้วยความสมเพชครับ
พี่ว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะ เอาพูดตรง
ใช่ครับก็ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างหลังครับ
ๆ อืม
แล้วหลังจากที่จ๊อบอ่ะเขาใส่กางเกงเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมครับเขาก็เดินมาหานิว
อือฮึ
แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเขาก็
ครับ
ต่อยนิวเลยอาจจะโมโหหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่ครับ
อืม อืม ๆ
แต่ด้วยความที่ว่าจ๊อบมันไม่เคยสู้คนนะครับ
ครับ
ก็สู้นิวไม่ได้อยู่แล้วนิวก็เล่นซะยับเลยครับ
อืม
ครับจากนั้นอาจารย์เขาก็จับเข้าห้องปกครองทั้งคู่แล้วก็ทำทันบน
อือฮึ
ครับแล้วเช้าวันถัดๆมาครับตอนที่แบบว่าหลังจากเลิกเข้าแถวครับก็มานั่งรอในห้องเพื่อเรียนคาบแรกใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
ครับอยู่ๆอะครับจ๊อบมันก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็เดินดิ่งมาที่โต๊ะของนิวเลย
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่โอเล่าว่านิวก็กำลังคุยเล่นกับเพื่อนเป็นปกติอะไรเงี้ยครับก่อนเข้าเรียน
อือฮึอืม
นะก็อยู่กันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย
ครับ
ครับพอจ๊อบอ่ะเดินมาที่ถึงโต๊ะของนิวครับก็ชักปืนลูกโม่มาจากกระเป๋านักเรียนนะครับ
อ้อ
แล้วก็เหนี่ยวไกเสียงปืนนะครับมันดังสนั่นห้องเลยนะครับพร้อมกับเสียงกรี๊ดของนักเรียนผู้หญิงที่อยู่ในห้องนะครับ
อืม
แล้วร่างของนิวอ่ะก็เหมือนกับว่านอนหงายหน้า
อืม
กับเก้าอี้อะครับ
ครับ
พร้อมกับเลือดที่แบบว่ามันกระเด็นอยู่ทั่วห้องครับพี่เจ
อืม
จากนั้นนะครับทุกคนก็วิ่งหนีออกมาจากห้องแล้วก็ทิ้งให้จ๊อบอ่ะอยู่กับร่างของนิวอ่ะ
ครับ
ที่นอนหงายท้องอยู่บนเก้าอี้ครับ
อืม
อาจารย์ที่วิ่งเข้ามาดูอ่ะพอแบบว่ามาถึงหน้าประตูห้องก็เห็นจ๊อบถือปืนอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไป
ครับ
ครับก็เลยโทรเรียกตำรวจพอตำรวจมาก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะครับว่าให้วางอาวุธอะไรเงี้ย
อืมๆ อืม
ตำรวจก็ไม่กล้าเข้าไป
ครับ
ครับจนแบบว่าเกลี้ยกล่อมกันจนแบบว่าจ๊อบอ่ะมันก็เลยยอมทิ้งปืนแล้วก็ออกมามอบตัว
อือฮึ
ครับพร้อมกับนิวที่ตายคาเก้าอี้นั้นไปแล้ว
ครับ
ครับ พี่โออ่ะเขายังเล่าว่าเขาอ่ะตัวเขาอ่ะยังจำวันนั้นได้ดี
อืม ๆ
คือเลือดของนิวอ่ะมันยังกระเด็นมาติดเสื้อนักเรียนของเขาอ่ะ
ครับ
แล้วพี่เก่งคิดดูเสื้อนักเรียนมันเป็นสีขาวอ่ะ
ใช่
ใช่ครับแล้วเลือดมันกระเด็นใส่อ่ะ
อะฮะ
ครับมันก็แบบว่าเป็นภาพที่ติดตาเขามากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ห้องเรียนนั้นก็ถูกปิดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อืม ๆ
ก็เลยเปิดกลับมาให้เข้าเรียนใหม่
ครับ
ครับเพราะว่าโรงเรียนที่พี่โอเขาเรียนเนี่ยคือห้องเรียนมันจะมีพอดีกับชั้นเรียนนะครับ
อือฮึ
ครับก็อย่างเช่นว่าสมมุติห้องเนี้ยของมสามทับหนึ่งห้องถัดไปก็มสามทับสองประมาณนี้ครับ
อืมอืม
คือมันจะพอดีพอดีในแต่ละห้องเลย
ครับ
ครับทีเนี้ยคือที่เขาจำเป็นต้องเปิดใช้ห้องเนี้ยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะยกทั้งห้องอ่ะไปเรียนรวมกับห้องอื่นได้เพราะว่าห้องที่มันเต็มอะครับ
อืม ๆ
อ่าครับคือไม่สามารถที่จะยุบทั้งห้องไปเรียนกับห้องอื่นได้ก็เลยจำเป็นต้องปิดแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็เปิดใช้ใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับแต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับเวลาที่พี่โออ่ะเขาเข้าห้องเรียนอ่ะเพื่อที่จะไปเรียนนะครับ
อือฮึ
เขาก็จะรู้สึกขนลุกตลอดเวลา
อืม
ครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับคือวันนั้นน่ะมันเลิกพักเที่ยงนะครับก็คือพักเที่ยงแล้วเลิกพักเที่ยงกำลังจะเป็นเรียนคาบบ่ายเนี่ยครับ
ครับ
ครับพี่โอเขาก็เดินกำลังเดินไปที่ห้องเรียน
อืม
พอเขาเดินขึ้นบันไดมาปุ๊บเขาก็เห็นคนอ่ะมุงอยู่เต็มหน้าห้องเรียนเขาเลย
ครับ
ครับพี่โอก็เลยเดินไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงมามุงที่หน้าห้องเรียนของเราอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ อืม ๆ
ก็เห็นว่าปากับเพื่อนอีกสามสี่คนนะครับที่เรียนห้องเดียวกันกับพี่โอครับ
ครับ อือฮึ
ครับนั่งร้องไห้อยู่ข้างหน้าห้องแล้วก็มีนักเรียนห้องอื่นนะครับมามุงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับด้วยความที่ว่าพี่โอก็สนิทกับปาอยู่เพราะว่าเรียนห้องเดียวกันก็อาจจะแบบได้คุยได้อะไรกันก็สนิทกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมๆ
อะไรครับปาก็เลยเล่าให้พี่โอฟังว่าหลังจากที่แบบว่ากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าปากับเพื่อนอีกสามสี่คนของเขาอะ
อืม
ก็เดินเข้ามาในห้องเพื่อที่จะรอเรียนช่วงบ่าย
อืม
เพราะว่ามันก็เหลืออีกไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยเหลืออีกประมาณสิบสิบห้านาทีจะเรียนช่วงบ่ายแล้วเงี้ยครับ
ครับ อืม
แบบเขาก็นั่งเล่นในห้องนั่งคุยนั่งเล่นกันในกลุ่มเขาอะครับ
อืม อืม
อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ครับเลื่อนมันเป็นเก้าอี้ไม้ครับเวลามันเลื่อนมันก็จะมีเสียงคลืดคลืด
ถูกต้องๆใช่
ประมาณนี้ครับอ่าครับก็เลยหันไปมอง
ๆ ครับ
ตอนแรกอะที่ไปมองอะก็ไม่เห็นอะไร
อะ
อ่ะก็เลยกลับไปคุยกันต่อ
ครับ
จากนั้นนะครับมันก็มีเสียงดังขึ้นอีก
อืม
แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่มีแค่เสียงเก้าอี้เลื่อนอย่างเดียวนะครับตอนเนี้ย
มันมีเสียงอะไรเข้ามาอีกอะครับ
มันมีเสียงกึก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 เหมือนแบบ คนเขย่าเก้าอี้อ่ะ
อ๋อ ๆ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 
อ่าอ่าพี่เก่งนึกภาพออกไหมมันเป็นเก้า
นึกออกๆ เออ
อ่านั่นนะครับ เหมือนมีคนเขย่าเก้าอี้เหมือนเก้าอี้มันสั่นนะครับ
อืม
ปากับเพื่อนก็เลยหันไปมอง
ครับ
พอหันไปมองนะครับก็เห็นนิวครับที่สภาพเลือดเต็มตัวครับนอนหงายท้อง
อืม
ชักอยู่ที่เก้าอี้ตัวนั้นนะครับ
เหรอ
ใช่ครับ คือปากับเพื่อนอ่ะเห็นแบบนั้นก็เลยพากันวิ่งออกมาจากห้อง
ครับ
ด้วยความที่รีบหรืออะไรเงี้ยก็เลยพากันล้มกองอยู่หน้าห้องแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นเลย
อืม กลางวันแสก ๆ เสียด้วย เออ อืมๆ
ใช่ครับ จากนั้นนะครับ ไอ้ข่าวความเฮี้ยนของนิวอ่ะมันก็มีเข้ามาให้พี่โอได้ยินอยู่ตลอด
ครับ อืม
ครับจนพี่โอเขาเจอกับตัวเองครับ
ครับ
พี่โอเขาเล่าว่าตอนนั้นน่ะ พี่โอเขานั่งสอบอยู่
อืม
อ่ะพี่เก่งก็ลองนึกภาพตามดูนะครับ
ครับ
คือ ตอนเรียนมัธยมอ่ะเวลาเราสอบเราก็จะก้มหน้าก้มตาอยู่ที่ข้อสอบอะครับไม่ไม่ไม่เงยหน้ามามองเลยหรอกก็จะก้มทำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อาใช่ อืม
ใช่ครับแล้วในระหว่างที่พี่โอเขานั่งทำข้อสอบอยู่อ่ะ
อืม
มันก็มีน้ำสีแดงอ่ะหยดลงมาใส่ข้อสอบที่พี่โอกำลังทำอยู่
ครับ
ครับ พี่โอเขาก็งงว่ามันน้ำอะไรทำไมมันถึงมาหยดใส่ข้อสอบเราอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดู พอเงยหน้าขึ้นไปอะครับ
อื้อฮือ
ก็เห็นนิวอะก้มหน้าลงมามองพี่โอทำข้อสอบอยู่ครับ
เหรอ โดยที่นิวเนี่ยอยู่บนกำแพงนะ เพดานอะนะ
ไม่ใช่ครับยืนอยู่ข้างหลังก้มหน้ามาเพราะว่าพี่โอเขานั่งเก้าอี้ทำข้อสอบครับ
<chuckles> อ๋อ ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วก็
ใช่
โน้มโน้มตัวลงมาบริเวณด้านหลัง
ก้ม
เหมือนเขาซอกคอแบบเนี้ยนะ
ไม่ครับอยู่อยู่เหนือหัวไงครับเพราะว่าเขานั่งเก้าอี้มันจะเตี้ยไงครับ
อืม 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 ๆ ๆ อือฮึ
ครับผม ครับ แล้วจากนั้นนะครับมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่า ทุกคนอ่ะ แบบเห็นกันทั้งห้องเลยครับ
ครับ
คือพี่โอเขาเล่าว่าวันนั้นน่ะคือครูอ่ะกำลังสอนอยู่ที่ข้างหน้ากระดานใช่ไหมครับ
อืม
ครูเขาก็จะหันหลังให้กระดานแล้วก็หันหน้าเข้าหานักเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าครับ ทุกคนในห้องนะครับ เห็นนิวยืนอยู่ข้างหลังครูครับ
อื้อฮือ และที่เห็นยืนอยู่ข้างหลังครู ลักษณะ รูปร่างนี่คือมาเหมือนตอนเสียชีวิตเลยเปล่า?
เหมือนกันเลยครับเหมือนกับที่ปาเจอเลยครับ
โอ้ โอ้โฮ ย
ครับก็เลยพากันก้มหน้ามองหนังสือคือไม่มองไปที่หน้าห้อง
อืม
แบบก็ก้มหน้าดูหนังสือกันอย่างเดียว
ครับ
ครับหลังจากที่ครูเขาสอนเสร็จอ่ะครูเขาก็เลยมาถามพี่โอว่าทำไมวันนี้พวกเธอตั้งใจเรียนกันจังอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม เออ ดูผิดปกติ <chuckles>
ใช่คือครูไม่เห็นคุยกันไม่เห็นมีนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเลยคือปกติแต่มันต้องมีอะครับที่คุยกันนั่งมองออกนอกหน้าต่างอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ อืม
อันนี้ไม่มีเลยทุกคนก้มหน้าดูหนังสืออย่างเดียว
อืม
พี่โอก็เลยบอกครูว่าอ๋อจริงๆแล้วที่พวกผมก้มหน้ามองหนังสือครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพวกผมตั้งใจเรียนหรอกครับ
อะฮะ
พวกผมอะเห็นนิวอยู่ข้างหลังครูครับ
โอ้โฮ พอครูได้ยินแบบนั้นเป็นยังไงอะ?
ทีนี้ครูไม่หันหน้าออกมาหานักเรียนอีกเลยหันหน้าเขียนกระดานอย่างเดียวครับ
เออ
แล้วก็ไปนั่งที่ที่โต๊ะครูครับ
ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยจากนั้นน่ะมันก็มีข่าวลือแปลกๆมาอีกว่า
อืม
ถ้าใครอยากสอบได้คะแนนดีๆเนี่ย
ครับ
ให้มาขอนิว
อ้าว ทำไมต้องมาขอคนนี้อะ
ก็คือจุดเริ่มต้นน่ะจุดเริ่มต้นของข่าวลือเนี้ย
ครับ
มันมาจากเพื่อนของนิวอะครับ
อือฮึ
ที่ตอนนั้นน่ะคือเขาสอบกลางภาคใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยคือตามภาษาเด็กนักเรียนนะครับพี่เก่ง
อืม ๆ
คือมันทำไม่ได้ครับ
อือฮึ
อ่าก็คือนึกไม่ออกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่รู้นึกยังไงของเขาอยู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นกลางห้องสอบแล้วก็พูดว่านิวกูทำข้อสอบไม่ได้ช่วยกูหน่อย
อืม อา
จากนั้นนะครับเพื่อนของนิวเขาก็เล่าให้ฟังว่ามือของเขาอะไปกาข้อสอบเอง
เออ
ใช่ครับจนถึงวันประกาศผลสอบกลางภาคอะเพื่อนของนิวได้คะแนนเกือบเต็มทุกวิชาเลยนะ
ครับ เหรอ นิวเขาเป็นคนเรียนเก่งไหมพื้นฐานอะตอนนั้น
กลางๆครับ
อืม
ครับ
อะฮะ เออๆครับ
พอมันมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนไปทำตามกันเพียบเลยแล้วทุกคนก็อยากได้คะแนนดีหมดนะครับ
อืม อืม ๆ ๆ
บางคนก็ได้ผลบ้างบางคนก็ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ผล
ครับ
ครับจนทางโรงเรียนอ่ะเขาสร้างอาคารใหม่เสร็จ
อะฮะ
อาคารนั้นน่ะเขาก็เลยเลิกใช้
ครับ
ก็คือแบบว่าเอาไปเป็นห้องเก็บของหรืออะไรเงี้ยครับ
อือ
ครับจากนั้นข่าวลือเรื่องนิวมันก็ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาเลยประมาณ
อืม
ครับผมเรื่องประมาณนี้ครับพี่เก่ง
อะฮะ ๆ โอ้โฮ คือเจอกันหนักมาก ก็ใช้คำว่าวิญญาณของเพื่อนร่วมรุ่นอะนะ นักเรียนอะนะ นะครับ มันก็ โอ้โฮ เอาพูดตรง ๆ นะ แอล คุณผู้ฟัง ผมว่า แบบผมว่าผมยังเชื่อว่าปัจจุบันนี้ยังคงมีอยู่นะแต่อาจจะแบบมีน้อยลงนะด้วยความที่มันมีสื่อโซเชียลมีอะไรแบบนี้มันก็ไวอะเนาะ นะครับการที่จะไปแกล้งเพื่อนข่มเพื่อนในโรงเรียนเนี่ย นะครับมันก็กลัวโดนถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้างนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนมันไม่มีคลิปไม่มีโซเชียล ไม่มีสื่อให้ประจานกันเนาะเต็มที่ก็ล้อกันในโรงเรียนเอาแต่แค่ล้อกันในโรงเรียนมันก็หนักแล้วนะนะครับแต่นี่คือนิวเนี่ยก็ใช้คำว่าจะทำตัวโชว์เหมือนตัวเองเป็นขาใหญ่ นะครับพยายามที่จะอวดสรรพคุณว่าข้านี่เจ๋งข้านี่แน่ ข่มใครได้ก็ข่มไอ้ตัวที่ข่มไม่ได้ก็ไม่ไปยุ่ง ไอ้นี่ไม่เจ๋งจริงเนี่ยถ้าเจ๋งจริงมันต้องได้ทุกคนเนี่ยนี่คือเลือกคนที่อ่อนแอที่สุด ซึ่งก็คือ จ็อบ นะฮะจ็อบเป็นคนรับกรรมไปแล้ววันหนึ่ง นะครับมันก็คงเหมือนกับ จุดสุดท้ายแล้วอะฟางเส้นสุดท้ายคนเรามันก็มี limit ความอดทนเนาะถูกป่ะแอล นะครับ
ใช่ใช่
นะวันหนึ่งความ ความอดทนมันมันหมดนะฮะ ใช้ว่าประหลอดมันแตก มันก็พุ่งพรวดเดือดพล่านขึ้นมา โหแต่ก็ก็ใช้คำว่าจ็อบก็ก็โหดนะ นะฮะ
ครับ
ใช้คำว่าเอาปืนเนี่ย มายิง ถึงที่โรงเรียนเลยอ่ะ โอ้นี่โหดว่ะ นี่คือแบบ
ใช่
คงจะอดทนอดรนทนไม่ไหวจริงๆอ่ะจากเหตุการณ์นั้นนะถอดกางเกงแล้วก็โยนไปในกลุ่ม ตรงที่ผู้หญิงนั่งกันอยู่ อันนี้จริงๆไม่สมควรทำนะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลย นะฮะถ้าทำไปมันมันตัวเองได้สะใจแต่เพื่อนได้ความอับอายอ่ะจะอวดตัวเองว่าเจ๋งอ่ะอย่างอื่นดีกว่ากีฬาโรงเรียนอ่ะมันต้องมีกีฬาดนตรี นะผลการเรียน หน้าตา สมัย
ครับ
มัธยมมันต้องมีแค่นี้แหละนะ ขอให้คุณเจ๋งเป็นนักเลงอ่ะมันมันไม่เจ๋งจริงหรอกความเจ๋งแบบนั้นไม่จีรังจังไม่จีรังยั่งยืนหรอกนะครับ มันก็เลยกลายว่าตัวเองก็รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้ โอ้โหแต่วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ภายในโรงเรียนภายในห้องเรียนนั้น นะครับ โอ้โหเจอกันหนักมาก ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่แบบปลาที่เจอแบบกลางวันแสกๆเนี่ย
ครับ
นะตอนพักเที่ยงเนี่ยบ่ายโมงผู้ฟังยังไม่บ่ายโมงเลยอ่ะแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยให้นึกสภาพดิ นะฮะโอ้โห มาเขย่าโต๊ะมาลากโต๊ะ สุดท้ายหันไปเห็นโอ้ มาเป็นร่างที่ตอนเสียชีวิตเลือดอาบทั้งตัว นะครับ โอ้
ครับ
ยืนอยู่หลังครูยืนอยู่หลังโอ นะแต่อย่างน้อยถ้ามองในมุมแปลกๆก็
ครับ
ก็ดูเหมือนก็ยังให้เพื่อนพึ่งพาได้ยามที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ <chuckles>
ก็ตอนที่พี่โอเขาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
คือพี่โอเขาเล่าบอกว่าตอนยิงอะคือจ๊อบอะมันเอาปืนออกมาแล้วทีเนี้ยคือด้วยความคนไม่เคยยิงปืนเลยนะครับอาจจะเคยจับปืนครั้งแรกด้วยก็คือจับมือเดียว
อืม อืม อืม
พอจับมือเดียวปุ๊บอะปืนมันหนักปืนมันหนักอะมันก็เลยไปยิงเข้าหน้าอก
ครับ อืม
พอเข้าหน้าอกเสร็จปุ๊บอะมันเหมือนกับไม่ตายทันทีอะครับมันไม่ใช่เชิงหน้าอกจริงหรอกอาจจะช่วงท้องด้วยซ้ำ
อา อา
ทีเนี้ยที่ตายอะคือเสียเลือดตายมากกว่า
โอ้ มันก็
เพราะ
นั่นแหละ <chuckles> โดนที่ โดนปืนยิงอะ มันก็ต้องเสียเลือดอยู่แล้วแอล นะฮะ มันคงไม่แบบนะ อวัยวะภายในล้มเหลวเลือดออกเยอะ ก็เสียชีวิตไปนะครับ อะไรแบบนี้นะ
ใช่ครับใช่แต่คือประมาณว่าเขาทิ้งไว้นานเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปตำรวจมายังไม่กล้าเข้าเลย
อา อืม อืม ก็ตัวผู้ก่อเหตุอย่างจ๊อบยังคงอยู่ข้างใน ถือปืนอยู่ด้วยอะ แล้วเด็กอะ
อ่าใช่
มันก็ไม่รู้อารมณ์แบบไหนเข้าไปบุ่มบ่ามเข้าไปอะไรเงี้ย ยิงสวนมาโป้งป้างนะไม่คุ้มกันอีกนะฮะ
ครับ
เออเออ
ก็ พี่โอบอกว่าน่าจะทรมานน่าดูจะตาย
อืมอืมนะฮะ ทรมานอยู่แล้วโดนยิงอ่ะ ไอตอนเข้าไปแล้วไม่เจ็บหรอก แต่พอมันเลือดมันค่อยๆไหลจะหมดตัวเนี่ยมัน อืมนะ โอเค แอล นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับ
นะครับ ได้เลยได้เลยนะ ขอบคุณมากสำหรับประสบการณ์เรื่องนี้นะ จำไว้เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ฟังนะ ไม่ควรทำแบบนี้กับใครนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากแอล ไว้เจอกันคราวหน้านะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ